สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาบอกวิธีการแก้ปัญหาข้าวเน่าเสียง่าย มาเช็คแล้วก็มาดูวิธีการทำแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ปัญหาข้าวที่หุงแล้วเน่าเสียง่ายส่วนมากก็คือมาจากหม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะ เรามาเช็คดูไปพร้อมๆกันเลย จุดแรกก็จะเป็นฝาด้านในหม้อหุงข้าวค่ะ จะมีทั้งสิ่งสกปรก ข้าวไอน้ำ แล้วก็เชื้อราติดอยู่ จุดที่2ก็จะเป็นจุดที่ระบายไอน้ำค่ะ เราต้องถอดออกมาดูนี่นะคะ จะเห็นเป็นคราบสกปรกติดอยู่เต็มเลย หม้อนี้แม่ผึ้งหุงทั้งข้าวขาวแล้วก็ไรซ์เบอร์รี่นะคะ จุดที่3ที่ต้องเช็คด่วนจะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ที่เก็บไอน้ำ เวลาที่เราเปิดฝาหม้อข้าวนะคะ ก็จะมีหยดน้ำ เขาก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นที่รวมทั้งคราบสกปรกเชื้อราแล้วก็หยดน้ำต่างๆค่ะ วิธีทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคะ แม่ผึ้งจะใช้น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำยาล้างจานค่ะ กรดอ่อนๆในน้ำส้มสายชูจะช่วยฆ่าเชื้อราแล้วก็เชื้อโรคต่างๆได้นะคะ แล้วเราก็มาทำความสะอาดในส่วนเล็กๆนี้นะคะ โดยการใช้แปรงขัดถูให้คราบสกปรกเนี่ยหลุดออกไปให้หมดเลยค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะคะ จะมีผลให้เวลาที่เราหุงข้าวค่ะ สิ่งสกปรกหยดน้ำต่างๆเนี่ยอาจปะปนลงไปในข้าว ทำให้ข้าวที่เราหุงเน่าเสียง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จัดการล้างจนสะอาดใสปิ๊งแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดคราบที่ติดอยู่โดยรอบด้วยนะคะ จุดสำคัญมากๆที่จะทำให้ข้าวของเราค่ะ เวลาหุงออกมาแล้วเน่าเสียง่าย ก็คือจะเป็นด้านในฝาหม้อตรงนี้เลยนะคะ เพราะไอน้ำและคราบสกปรกจะเกาะติดอยู่ด้านในเยอะมากๆ เราจะใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำยาล้างจานเช็ดนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าให้เรียบร้อยเลย จุดสำคัญมากๆที่เราต้องทำความสะอาดก็คือตัวหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ปริมาณที่ใส่ประมาณ1/3ของหม้อ แล้วเราก็จะใช้นี่เลยค่ะ น้ำส้มสายชูเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ในการทำความสะอาดแล้วก็ช่วยกระจัดเชื้อราเชื้อโรคต่างๆที่ติดอยู่ในหม้อ ทำให้ข้าวของเรานะคะ เวลาหุงจะไม่บูดเน่าเสียอีกต่อไป เมื่อผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วก็ให้กดเหมือนหุงข้าวเลยนะคะ นี่ค่ะประมาณ10นาทีนะคะ น้ำก็จะเดือดผุดๆอย่างนี้เลย ไอน้ำที่ผสมด้วยน้ำส้มสายชูก็จะช่วยทำลายเชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่ติดอยู่ในหม้อเป็นอย่างดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้หม้อเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยค่ะ ปัญหาข้าวเน่าเสียง่ายก็จะหมดไปไม่มากวนใจท่านอีก ตัวหม้อของเราสะอาดใสแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวกรองไอน้ำนะคะ เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อย ประกอบร่างเข้าไปเลย ตัวกรองหยดน้ำก็ไม่มีคราบสกปรกเหลืออยู่แล้วค่ะ สะอาดแบบนี้ แม่ผึ้งแนะนำให้ทำความสะอาดหม้อหุงข้าวแบบนี้ 1-2 ครั้งต่อเดือนค่ะ จะหมดปัญหาเรื่องข้าวเน่าเสียง่ายไปเลย และถ้าใครไม่สะดวกในการใช้น้ำส้มสายชู เราสามารถใช้เกลือล้างหม้อแทนได้นะคะ ผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะลงไป กดหุงข้าวให้เดือดค่ะ ประมาณ 10-15 นาที ไอน้ำจากน้ำเกลือก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้ เมื่อหม้อเย็นแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำไปใช้หุงข้าวได้ตามปกติเลยนะคะ มากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูอร่อยๆอีกมากมายเลยค่ะ